ณ ชลบุรีนะคะ ส่งมอบรถ Alphard Z40 นะคะ แล้วเดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่าให้ฟังด้วยค่ะว่าตัว Alphard Z40 เนี่ยมันมีดีกว่าตัว 30 ยังไงนะคะ เอาละค่ะ ตรงนี้เลยก็ได้ค่ะ ผู้ใหญ่คะตรงนี้เลยก็ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะผู้ใหญ่กล้า
ครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่ที่ไหนคะผู้ใหญ่กล้าคะ
ตำบลหมอนางครับอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีครับ
จังหวัดชลบุรีนะคะ วันนี้นะคะก็มาทำพิธีส่งมอบนะคะ รถ Alphard Z40 ให้กับผู้ใหญ่กล้าย้อนหลังนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคือเอ๋ติดธุระมาไม่ได้นะคะ แล้วก็ฝ่ายขายได้มาส่งมอบให้นะคะ แล้วก็วันนี้นะคะก็ถือโอกาสนะคะมาแสดงความยินดีด้วยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็ใกล้จะตรุษจีนแล้วด้วยใช่ไหมคะ
ครับผม
นี่ไงคะดูเสื้อเอ๋สิ
ครับ เฮงเฮงเฮง
อ่านว่าอะไรคะ
เฮงเฮงเฮง
แล้วข้างหลังคะ
มีกินมีใช้
นะคะเฮงเฮงรวยรวยปังปังมีกินมีใช้นะคะ ผู้ใหญ่กล้าค่ะ อันนี้นะคะเป็นตัว Alphard Z40 นะคะที่ ผู้ใหญ่กล้านะคะ เป็นท่านเจ้าของนะคะ ผู้ใหญ่ติดตามเพจเอมานานแค่ไหนแล้วคะพอจะบอกเพื่อนๆได้ไหมคะ
โอ้ก็จะเป็นปีแล้วครับ
เป็นปีแล้วแล้วทำไมถึงตัดสินใจซื้อรถกับ
ครับ
AEY คะผู้ใหญ่
ก็ดูแล้วเป็นเพจที่น่าเชื่อถือแล้วก็มี
รถเลย
รถแล้วก็มีผู้ติดตามเยอะมากดูครับ
อ๋อค่ะ ค่ะค่ะแล้วการบริการเป็นยังไงบ้างคะผู้ใหญ่คะ
ก็ การบริการก็ดีครับ
ตั้งแต่วันที่จอง
ครับ
จนกระทั่งส่งมอบรถ
ครับผม
แล้ววันนี้ก็ตามมานะคะ
ครับ
เห็นบอกว่าตอนแรกเลยเนี่ยนะคะช่างกล้องถอยไปนิดนึงให้เห็นคันนู้นด้วยนะคะ ก็เห็นบอกว่าตอนแรกเลยนะคะผู้ใหญ่บอกว่าลังเลระหว่างตัว 30 แล้วก็ตัว 40 อยู่ใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะแล้วตอนหลังเนี่ยก็เลยเอ๊ะ ซึ่งทีก็เอาตัดสินใจเอาตัว 40 เลย
ครับ
ใช่ไหมคะค่ะเดี๋ยวเอ๋เล่าให้ฟังนะว่าตัว 30 กับ 40 เนี่ยตัว 40 มันมีดีกว่าตัว 30 ยังไงนะคะเพราะว่าตัว 30 เนี่ยคืออันเนี้ยถือว่ามันเป็นรถที่ดีอยู่แล้วนะรถเอาผ่านเนี่ยรถตู้เนี่ยมันเป็นรถตู้นำเข้าที่ขายดีติดอันดับหนึ่งในไทยอยู่แล้วนะคะแล้วก็ตัวเอาผ่าน 30 คือดีอยู่แล้ว แต่ตัว 40 ดี double นะคะวันนี้นะคะวันนี้เอขับตัวเอนั่งตัว 30 มานะคะจากกรุงเทพเพราะว่าตัว 40 เอเอาไปใช้ที่ใต้นะคะตอนนี้เรายังมีออกบูธกันอยู่ที่เซ็นทรัลสุราษฎร์ธานีนะคะถึงวันที่ 26 นะคะ 26 มกราคมนี้นะคะ ก็คือวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะคะ เรายังมีออกบูธกันอยู่นะคะ ส่วนตัวเอเองเนี่ยไปไปมาๆนะคะ เพราะว่างานเอค่อนข้างเยอะ
ครับ
แล้วปกติก่อนหน้าที่จะมี 40 เอก็ใช้ตัว 30 อยู่แล้วนะคะ แล้วพอตอนหลังเปลี่ยนพอมันมี 40 เอก็เลยมาใช้ตัว 40 คือใช้ตัว 30 เนี่ยเอก็ happy อยู่แล้ว แล้วก็พอมาใช้ 40 นั่งไปจนลืม 30 แล้ววันนี้คือเอาตัวพอดีตัว 40 เออยู่ใต้ ก็เลยเอาตัว 30 มาขับนะคะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นรถของลูกสาวเองนั่นแหละอ่ะฮะนะคะ ก็เลยเอามาขับ เสร็จแล้วปรากฏว่าสิ่งที่เอเห็นชัดเจนนะคะ เพราะว่าปกติเรานั่งแต่ตัว 40 แล้วไง เราก็จะเคยชินละ พอกลับมานั่งตัว 30 สิ่งที่เห็นชัดเจนเลยคือหนึ่งเลยช่วงล่าง ช่วงล่างนุ่ม ช่วงล่างตัว 40 เขาเกาะถนนมากกว่านะคะ อันดับแรกเลยเพราะว่าเมื่อกี้นั่งรถมาเนี่ยช่วงขึ้นสะพานหรือว่าลูกระนาดเนี้ยค่ะ มันจะดึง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 หน่อยนะคะ แต่ตัว 40 เนี่ยมันจะหนึบกว่านะคะ เห็นชัดเจนเลยค่ะ เพราะว่าตัว 40 เนี่ยเขาออกแบบมานะคะ ให้ช่วงล่างเนี่ยระหว่างล้อหลังถึงตัวกลางรถเนี่ยค่ะ ให้เป็นตัว V นะคะ เป็นตัวค้ำตัว V ทำให้ซึมซับแรงกระแทกได้มากขึ้นนะคะ แล้วก็นุ่มมากทำให้รถเนี่ยมันมีความนุ่มแล้วก็เกาะถนนมากขึ้นนะคะ รู้สึกได้เลยค่ะ feel ที่เรานั่ง 40 แล้วกลับมานั่ง 30 ใหม่ feel นี้เลยนะคะ แล้วก็ข้อ 2 เลย อันนี้สำคัญเสียงลมเข้าน้อยมาก ค่ะเพราะว่าปกติชอบดูข่าวในรถไงดูโหนกระแสมาในรถนะคะ คือพอเมื่อกี้เนี่ยนั่งมาเนี่ยคือเปิดเสียงทีวีเนี่ยค่ะ มันจะได้ยินไม่ชัดเท่ากับตัว 40 เพราะว่ามันมีเสียงลมเข้ามา มีลมเข้าแต่ตัว 40 เนี่ย คือมีลมเข้าแต่ว่าก็น้อยอะนะคะ แต่ตัว 40 เนี่ยลมเข้าเนี่ยน้อยมากนะคะ ต้องพูดเลยนะคะ เห็นชัดเจนแล้วก็เบาะของตัว 40 นั่งสบายกว่า เพราะว่าเบาะเขากว้างกว่านะคะ แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกอะไรต่างๆ แน่นอนว่ารถใหม่มันก็ต้องดีกว่ารถเก่า ใครที่ใช้ตัว 30 อยู่นะคะ อยากได้ดีกว่าดีมากขึ้นนะคะ ทักมาค่ะ Alphard 40 มีรถพร้อมส่งมอบทันทีนะคะ รู้สึกโอเคเนาะถือว่าตัดสินใจถูกต้องละ
โอเคครับ ถูกต้องครับ
นะคะ ถูกต้องนะคะ
<laughs> นิ่มมากครับโอ้
ใช่ซื้อทั้งทีซื้อทั้งทีนะคะ
ครับ
แต่ว่าถ้าใครยังไม่พร้อมที่จะซื้อตัว 40 นะคะ ก็ทักมานะคะ ตัว 30 เนี่ยก็มีลูกค้า turn มาเรื่อยๆ เรารับ turn ด้วยนะคะ ค่ะ ก็ทักมาฝาก ถ้ายังไม่มีรถก็ฝากเบอร์ไว้ก็ได้ค่ะ เพราะว่าส่วนใหญ่รถมือ2เอมาแป๊บเดียวไปค่ะนะคะค่ะ
อ๋อครับ
ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ก็ขออนุญาตยินดีต้อนรับ เรายืนข้างรถกันนิดนึงอาจจะร้อนนิดนึงเนาะนะคะค่ะอุ้ยบรรยากาศดีมากเลยอะนะคะ
ครับไม่เป็นไรครับ ครับ
มีเลี้ยงนกกระยางด้วยเหรอคะ
ไม่ครับธรรมชาติมาเองครับ
เหรอมาเองเลย มาเป็นฝูงๆอย่างนี้เลยเหรอคะโอ้โหอากาศดีดีเลยนะคะ
ครับใช่
ขออนุญาตยืนข้างรถเลยค่ะ
ครับ
ผู้ใหญ่กล้านะคะ ก็ ยินดีต้อนรับนะคะผู้ใหญ่กล้านะคะ
ครับ
เข้าสู่ครอบครัว AEY Auto Import ของเรานะคะ ขอให้รถคันนี้นำความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ครอบครัวนะคะ เดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัยแคล้วคลาดรับเงินรับทองกลับมา ตลอดเต็มคันรถเลยค่ะ เฮงเฮงรวยรวยปังปังธุรกิจการงานเจริญรุ่งเรืองนะคะ
ครับ ครับ
จะตรุษจีนแล้วเตรียมตัวไปไหนคะ
ก็
เดี๋ยวเอถือฮะ
ยังไม่รู้ <laughs> แล้วแต่
ยังไม่รู้ ค่ะ ซื้อรถคันใหม่มาเพื่อ
แฟนครับ
เข้าเทศกาลตรุษจีนหรือเปล่าคะ
เอาไว้พาเมียไปเที่ยวครับ
เอาไว้พาเมียไปเที่ยวอู้เป็นอย่างนี้ค่ะสามีอย่างนี้ค่ะ เป็นอะไรที่แบบว่าน่าค้นหาน่าเนี่ยต้องสามีแบบนี้เลยนะคะ ซื้อรถไว้พาเมียไปเที่ยวนะคะ <laughs> ค่ะค่ะขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ เดี๋ยวเอกขออนุญาตพาท่านผู้ชมชมรถนิดนึง ผู้ใหญ่กล้าพอจะแนะนำ AEY ให้กับเพื่อนๆ หลาย ๆ คนที่กำลังมองหาซื้อรถได้ยังไงบ้างคะกับการบริการหรือว่าอะไรต่างๆ ที่ประทับใจอะค่ะ
โอ้ผมเองตอนนี้ก็เพิ่งขับไปได้ไม่เยอะเท่าไหร่แต่พรรคพวกแนะนำมาว่าตัว
ค่ะ
40 นี่การันตีเลยว่าใช้ดีกว่าตัว 30 เยอะ
ค่ะค่ะแน่นอนว่าของอะไรที่มันใหม่มันต้องพัฒนาการดีขึ้นมากกว่าแน่นอนค่ะนะคะ
ครับ ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ใครกำลังมองหาอยู่นะว่าจะเอา 30D หรือ 40D บอกก่อนนะคะว่า ตัว 40 ตอนนี้ก็จับต้องได้ง่ายขึ้นนะคะ ราคาอยู่ที่ 3 ล้าน เริ่มที่ 3,790,000 และก็ดาวเริ่มต้นที่ 490,000 นะคะ ออกรถได้ทันทีแถมประกันภัยฟรี 1 ปี และผ่อนนานถึง 72 เดือนด้วยนะคะ ตกเดือนละ 55,000 กว่าบาท ถือว่าจับต้องได้ง่ายขึ้นละ พอๆกับรถมือสองเลย
ครับ
นะคะ <laughs> เอาละค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ
ครับครับ
เดี๋ยวเอกขออนุญาตพาชมรถนิดนึงแล้วเดี๋ยวเรามาปิดทริปกันนิดนึงนะคะผู้ใหญ่ เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปด้วยนะ
ครับ
อาค่ะชมค่ะนะคะ Alphard นะคะ Z นะคะ 40 Alphard จะมี 2 เครื่องยนต์นะคะ จะมีเป็นเครื่อง 2,500 cc 182 แรงม้า ผู้ใหญ่เชิญค่ะ เดี๋ยวร้อนนะคะ แล้วก็จะมีเป็นตัวเครื่องไฮบริดนะคะ เครื่องไฮบริดก็จะเป็นตัว 2,500 cc ไฮบริดนะคะ 250 แรงม้า คันนี้ผู้ใหญ่ขับไปไหนมาบ้างคะ
โอ้ยยังไม่ได้ขับไปไหนเลย
ยังไม่ได้ขับไปไหนเลย <laughs> ค่ะนะคะ ยังไงซะนะคะ เดี๋ยวเอ๋บอกนิดนึงนะคะว่าสำหรับตัว Alphard เนี่ยนะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องที่ 1,000 โลแรก นะคะ 1,000 โลแรกก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเลยจะยืดอายุการใช้งานของตัวเครื่องยนต์ได้ยาวนานมากขึ้นนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็คือตอนเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องที่ 1,000 โลเนี่ยใช้เป็นน้ำมันเครื่อง synthetic นะคะ ก็ทีนี้ก็จะครบทุกๆ 10,000 โลนะคะ ทีนี้ถ้าอยู่ที่ชลบุรีถ้าไม่สามารถแบบไม่สะดวกเข้าไปที่ AEY นะคะ ก็สามารถเข้าศูนย์โตโยต้าได้ทั่วไป
อ๋อครับ
ค่ะนะคะ แล้วก็ลมยางนะคะ แนะนำอยู่ที่ ถ้าเป็นลมยางปกตินะคะ อยู่ที่ 35 นะคะ 4 ล้อเลยนะคะ แต่ถ้าเดินทางไกลแล้วน้ำบรรทุกคนเยอะก็อยู่สักประมาณ 37 นะคะ แล้วก็ถ้าเป็นไนโตรเจน ไนโตรเจนจะแนะนำอยู่ที่ 33 นะคะถ้าไนโตรเจนมันจะดีหน่อยก็คือ เดือนนึงเราจะเช็คทีนึงแล้วก็รถถ้าสมมติวิ่ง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 ไปอยู่เงี้ยก็ยังสามารถเข้าเช็คไนโตรเจนได้เลยแต่ถ้าเป็นลมยางปกติเนี่ยถ้ารถเราวิ่งไปแล้วเนี่ยวิ่งไปสัก50กิโลเงี้ย20กิโลลมค่าลมยางมันจะผันแปรละลมยางปกติมันจะต้องเติมทุกเช้าที่รถยังไม่วิ่งมันถึงจะได้ค่าคงที่ ค่ะนะคะ
ครับ
<laughs> มีอะไรถามเรื่องการใช้งานเพิ่มเติมไหม
อ๋อไม่มีครับ
<laughs> ไม่มี <laughs> เอาละค่ะก็เดี๋ยวเอกจะไป เยี่ยมลูกค้าต่อที่ชลบุรีเหมือนกันนะคะอันนั้นก็ลูกค้าออกรถไปเอกก็ยังไม่ได้เข้าไปหาเลยนะคะเดี๋ยวก็จะแวะเข้าไปหาส่วนพี่น้องชาวสุราษฎร์ธานีนะคะถ้าอยากเจอเอนะคะก็เดี๋ยวเจอกันเอน่าจะไปประมาณวันอาทิตย์นะคะลองถามฝ่ายขายดูแล้วกันนะคะเพราะว่าเอก็วิ่งไปวิ่งมาช่วงนี้งานเยอะนะคะค่ะแล้วก็เร็วๆนี้ที่โชว์รูมเราก็ จะเปิดธุรกิจใหม่เพิ่มด้วยนะคะค่ะ <laughs> ทำหลายอย่าง <laughs> ค่ะค่ะยังไงเอ๋ขอบคุณมากนะคะผู้ใหญ่เดี๋ยวยังไงขออนุญาตถ่ายรูปหน่อยเนาะ
ครับ โอ้ ครับ อ๋อได้
สนใจโทรมาค่ะ 025874666 086-668-1999 add LINE @AEY Auto วันนี้ลาเท่านี้ก่อนนะคะบ๊ายบายขอบคุณมากค่ะท่านผู้ใหญ่ค่ะขอบคุณค่ะ